สวัสดีครับนะครับผมช่างหัสนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มารีวิวนะครับ หม้อแปลงนะครับตัว60 แอมป์นะครับบวกบวกบวกนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วราคามัน กำลังแอมป์เนี่ยมันเกิน 60 แอมป์อยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นตัวท็อปเลยยาวสุดหน้ากล่องนะครับ ตัวนี้หม้อแปลงจะสูงอาจจะลงกล่อง 5.2 นะครับ ก็ ลูกค้าสามารถ นะฮะ ทำโมดูลได้ถึงท่อหนึ่ง ท่อละ 32 คู่ก็ได้ คือจริงๆแล้วท่อหนึ่งสัก โหลดต่ำๆเนี่ยสักท่อหนึ่ง 36 คู่ 40 คู่เนี่ยนะครับ ลูกค้าก็นะครับ ผมให้ทำมาแล้วนะครับ ก็เวลาไปออกงานจริงก็ ใช้ได้นะครับหม้อแปลงนี่นิ่งมากนะครับ แล้วก็ กำลังจ่ายเนี่ยเกี่ยวกับ เรื่องกระแสเนี่ยนะครับ ไม่มีตกนะครับนะฮะบอกเลยลูกค้าเนี่ยชมมากนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ ก็ อันนี้นะฮะน่าจะส่งเพชรบุรีนะครับ เอาไปขับนะฮะดอกใหญ่นะครับ น่าจะ ไม่21ก็24ประมาณนี้นะครับ ก็ ใครที่งานหนังกลางแปลงนะครับ หรือเกี่ยวกับ นะครับ งานโชว์นะครับนะหรืองานแข่งนะครับหม้อตัวนี้นี่นะครับ ทดสอบมาหลายสนามแล้วนะครับ ทั้งงานแข่งเครื่องเสียงบ้าน ทั้งงานหนังกลางแปลงนะครับ ก็ ผลตอบรับนี่ถือว่าโอเคมากนะครับ ลูกค้าไปใช้แล้วประทับใจนะครับ ก็ทำการเตรียมแพ็คนะครับ ต้องแพ็คให้ ดีๆหน่อยนะครับ ไม่งั้น นะฮะหูเบี้ยวหมดนะครับ เพราะมันหนักมากนะครับ โอเค แล้วก็ทำการเดี๋ยวแพ็คส่งลูกค้าก่อนนะครับ คลิปนี้แล้วก็รีวิวแค่นี้ก่อน ใครที่สนใจนะครับ อยากจะได้หม้อแปลงโหดๆนะครับ อยากจะ ได้หม้อแปลงที่ จ่ายกระแสดีๆ จ่ายกำลังดีๆนะครับ เอาไว้ใช้งานนะครับ แบบไหนก็ผมก็ยินดีให้คำแนะนำได้ทุกท่านนะครับ ก็นะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ